สั่งมาให้เพื่อนอันนึงลองเปิดกันว่าเป็นยังไงข้างใน เนี่ยให้เพื่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งกล้องอัจฉริยะกันนะคะ ชื่อว่า Alertor Smart Face Object Tracking Holder นะคะ ค่ะ ขาตั้งกล้องตัวนี้นะคะจะพิเศษตรง สามารถหมุน ได้รอบทิศทางถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศาเลยนะ เวลาหมายถึงว่าเวลาเราเดินไปทางซ้ายกล้องก็จะหมุนไปทางซ้ายตามตามเรานะ ถ้าเราเดินไปทางขวากล้องก็จะหมุนไปทางขวา
ค่ะหลักการทำงานก็จะไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เหมือนกับเป็นตัว tracking อะ เวลาเราจะเดิน เราจะเลื่อนซ้ายขวาก็จะตามหน้าเรานะ เออลองดูนะ จะตามหน้าเรา ตามหน้าเรา ของเล่นใหม่จ้ะเฮ้อ ก็คือเหมาะสำหรับ เวลายืนพูดอะแล้วเราต้องย้ายอ่าเหมือนกับว่าเราต้องเคลื่อนย้าย เวลาเราเคลื่อนย้าย เลือกเลือก body เราอะมันก็จะ move ตามเรา มันก็จะเคลื่อนไหวตาม ดูนะ ค่ะก็บอกว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ สามารถปรับ ความสูงได้ถึงสามระดับนะ แต่เราใส่ไปหมดแล้วนะคะ ก็มันจะได้สูงกว่านี้นิดนึงนะ ระดับพอดีหน้าเวลาเวลานั่งนะพอดี แต่ว่าถ้าเวลายืนนี่ถ้าใครต้องการให้มันสูงขึ้น สามารถถอดถอดอุปกรณ์ตรงนี้นะ ตัวเซนไอตัวอะไรเนี่ย ตัว tracking มันเนี่ย ถอดไปใส่บนขาตั้งกล้องขนาดใหญ่ ขนาดสูงกว่านี้ได้นะ แบบว่าเวลายืนอะไรเงี้ยได้นะ แล้วก็จะเวลาเรา เดินซ้ายเดินขวา สมมติว่าไปทางซ้ายก็จะไอตัวนี้มันก็จะตามเรานะ กล้องมันก็จะหมุนตามเราว่างั้นเออ เขาบอกว่าสามารถหมุนได้ถึง สามร้อยห้าสิบห้า องศาเลยนะคะ แล้วก็มีระบบ เอ ไอ ด้วย สามารถถ่ายวิดีโอ สามารถถ่ายไลฟ์สดได้นะคะ แสดงสามารถแสดงผลแบบหลายคนก็ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดอะไรเลย ไม่ต้องดาวไม่ไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปด้วย สามารถ ติดตั้งแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะอืม แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็เบาด้วยที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือความเบานะคะ เบามาก เบามากเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ